เปิดรายการกันด้วยบิ๊กแมตช์ยุโรปที่แอนฟิลด์เกมที่แฟนบอลรอคอย Liverpool เปิดบ้านรับแอตเลติโกมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับเวลาไทย เกมนี้เตะในค่ำคืนวันพุธที่ 17 กันยายน 2025 เวลาตี 2ตรง ย้ำอีกครั้งแอนฟิลด์พร้อมมากสำหรับการเริ่มต้นเวทียุโรปของหงส์แดงซีซั่นนี้ ภาพรวมก่อนแข่ง Liverpool ของอาร์เน่สลอตออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกได้แน่น แพทเทิร์นเกมชัดเจน เน้นการบีบสูงและสปีดบอลที่ต่อเนื่องจากแบ็คขวาถึงพื้นที่ครึ่งช่องฝั่งขวา ด้านแอตเลติโกของดีเอโก้ซิเมโอเน่ยังคงเอกลักษณ์เกมรับเป็นบล็อก 2 ชั้น วินัยแน่น เน้น transition เร็วเข้าหาพื้นที่สุดท้าย เกมนี้จึงเป็นการวัดกันของความไหลลื่นในเกมรุกที่แอนฟิลด์กับระเบียบเกมรับที่เก่งที่สุดชุดหนึ่งของยุโรป สถิติที่น่ารู้ของคู่นี้ เจอกันในเวทียุโรปทั้งหมด 8 ครั้ง แบ่งกันชนะ 3 ครั้งต่อ 3 ครั้ง เสมอ 2 เกม Liverpool เคยชนะทั้งเหย้าเยือนในรอบแบ่งกลุ่มปี 2021 และแอตเลติโกทำแสบในรอบน็อกเอาท์ปี 2019 ที่แอนฟิลด์ เรียกว่าเจอกันทีไร รายละเอียดตัดสินเสมอ อัปเดตสภาพทีม หงส์แดงได้ข่าวดี เพราะอเล็กซานเดอร์อีซัคถูกใส่ชื่อในกลุ่มลุยยุโรป มีลุ้นลงสัมผัสเกมราวครึ่งเวลา ขณะที่กำลังหลักอย่างเวอร์จินฟันได อิมบราอิมาโกนาเต้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และคีแมนแดนกลางยังพร้อมประจำการ ฝั่งตราหมีมีตัวเจ็บและไม่สมบูรณ์หลายราย โดยเฉพาะแนวรุกที่ขาดกองหน้าความหวังหนึ่งราย รวมถึงผู้เล่นแดนกลางสำคัญบางคนทำให้ตัวเลือกในเกมนี้จำกัดลงพอสมควร คาดการแผนและ 11 ตัวจริง Liverpool มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอาลิสัน คู่เซนเตอร์ ฟานไดจับคู่โกนาเต้ แบ็คขวาเป็นฟูลแบ็กสปีดจัดอย่างโจเรมี่ฟริมปง แบ็คซ้ายมิโลสเคเคส เติมลายกว้าง คู่มิดฟิลด์น่าจะใช้ไรอันกราเฟนแบกกับโดมินิกโซโบสไลคุมจังหวะหน้าเป้าคือฮูโก้เอกิติเก้ โดยมีฟอเรียนเวียตยืนกลางรุกเชื่อมกับโมซาลาทางขวา และโคดี้กักโปทางซ้าย อีซักมีโอกาสถูกส่งลงมาเติมมิติในครึ่งหลัง เพื่อรีดความเฉียบคมในกรอบเขตโทษ แอตเลติโกมีแนวโน้มใช้ 4-4-2 ยันนิส ยานโอแบล็กเฝ้าเสา แผงหลังมีมาโกส ยอเรนเต้ถอยยืนขวาเพื่อรับมือปีกสปีด คู่เซนเตอร์อย่างโรบินเลอนนอมอง กับเกลมองลองเล่ เน้นชนะบอลแรกและยืนไล่ลึก แบ็กซ้ายอาจเป็นมาเตโอ รูเจรี แดนกลางพาโบลบาริออสจับคู่โกเก้ คุมวินัยและสปีดเกม ริมเส้นฝั่งหนึ่งใส่พลังงานจากจูลิอาโนซิเมโอเน่ อีกฝั่งเป็นคอนเนอร์กัลลาเกอร์ ที่ช่วยซ้อนเกมรับและสอดเข้าเขตโทษได้ดี คู่หน้าอองตวนกริซมันน์เดินหาช่องระหว่างลาย เล่นประสานกับอเล็กซานเดอร์เซอร์ลอตที่ยืนค้ำชนกับเซนเตอร์ แนวโน้มแท็กติกที่น่าจะเกิด ลิเวอร์พูลจะเร่งสปีดตั้งแต่ 15 นาทีแรกด้วยการ overload ฝั่งขวา ให้ซาลาห์เล่น 1-2 กับฟูลแบ็กและเวียตคอยเจาะครึ่งช่อง จุดชี้ขาดคือการ re-press ใน 5 วินาทีหลังเสียบอล ถ้าหงส์แดงล็อกบอลที่เท้าโยเรนเต้หรือบาริออสได้ต่อเนื่อง พื้นที่ด้านนอกกรอบเขตโทษจะเปิดให้ยิงไกลหรือแทงทะลุช่อง ตราหมีจะรับเป็นบล็อกกลางลึก รอจังหวะสวนกลับจากการเคลื่อนที่ของกริซมันน์กับบอลแรกของเซอร์ลอตถ้าออกได้ทันทีทางฝั่งซ้ายหลังตัดบอลจะเป็นช่วงอันตรายของเจ้าถิ่น จุดดวลที่ต้องจับตา โมฮาเหม็ดซาลาห์เจอการ์ดของมาร์กอสโยเรนเต้ นี่คือวัดกันทั้งสปีดและสมาธิ หากโยเรนเต้หลุดตำแหน่ง ครึ่งช่องจะเปิดให้เวสสอดยิง อีกคู่คือเวอร์จินฟันไดประกบอเล็กซานเดอร์เซอร์ลอตบอลโด่งและลูกตั้งเตะคือบททดสอบ สุดท้ายโซโบสไลกับโกเก้ในการชิงคุมเทมโป ใครออกบอลแรกได้แม่น เกมจะเทไปฝั่งนั้น มุมมองผลการแข่งขัน ด้วยปัจจัยความสดของโครงสร้างเกมรุกเจ้าถิ่น บวกเสียงเชียร์แอนฟิลด์และตัวสำรองที่พลิกเกมได้อย่างอีซัก เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคุมจังหวะได้มากกว่า ผมให้ลิเวอร์พูลชนะ 2 ประตูต่อ 0 เกมอาจอึดอัดแต่ความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายจะเป็นตัวตัดสิน ถ้าถูกใจสไตล์พรีวิวแบบมืออาชีพ ฝากกดติดตามช่องลูกหนังรายวัน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม